ระบบโซลาร์เซลล์พี่น้อง ติดต่อปรึกษาได้นะครับ กับลุงชวน สายตรงมาเลยครับ 0899486585 นะครับ ปรึกษาได้ยินดีนะครับ ปรึกษาทุกผู้ทุกคนครับผม อยากให้พัฒนาไปพร้อมๆ กันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้ลุงชวนมีแนวเล่นใหม่ครับ พลังงานสะอาดนะครับ มื้อนี้ถือว่าได้เรียนรู้อีกเปาะหนึ่งในการชีวิตของการทำสวนนะครับ ลุงชวนที่ท่อนน้ำจากสิ่งที่มันไหลถิ่มไปนะครับ เพื่อเอามาเก็บให้ได้เต็มสระหน่วยนี้ให้ได้ปากปากเลยนะครับ เพราะว่าสระหน่วยนี้ที่บ่มีทางไหลไป อันนี้คือผลงานนะครับ ซื้อมาจากร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์นี่ครับ แผงใส่สองแผง แผง 550 วัตต์นะครับ แผงละ 2,500 บาท อันนี้คือลุงชวนซื้อมาติดเอง ติดตั้งเองนะครับ ก็คือเฮ็ดเท่าที่มี อันนี้ทดลองใส่สายไฟประมาณ 40 เมตรนะครับ สายไฟ 40 เมตร กำลังปั๊มนะครับ เบิ่งความไหลของน้ำนะครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ลุงชวนเนี่ยครับ บ่คิดว่าจะเป็นซี่นะครับ นี่ตอนนี้ 2 โมงนะครับ แดดกำลังจ้านะครับ แดดกำลังจ้า มื้อนี้มีแดดให้ทดลองปั๊มพอดี ต่อเสร็จเรียบร้อยพอดี คันแบบนี้นี่บ่ทันโดนนะครับ เต็มสระหน่วยนี้นะครับ แล้ววันนี้มันเป็นพลังงานสะอาด เขาปล่อยถิ่มได้เลย ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อลุงชวนได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงชวนที่ติดต่อทางร้านให้ว่าได้ราคาพิเศษนะครับ ที่ได้ลุงชวนบริการถึงที่นะครับ สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ เบิ่งระยะคำนวณนะครับ คำนวณปั๊ม คำนวณกำลังน้ำ คำนวณระยะทางที่ไปเอาอุปกรณ์มาติดตั้งให้พี่น้องนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือปั๊ม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวปั๊มนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ หน้า 3 นะครับ ตอนนี้ผลิต นี่กำลังผลิตไฟได้นะครับ 67.4 นะครับ นี่แดดแท้นะครับ นี่ปั๊มหน้า 3 นะครับ ก็ฟังเสียงเอานะครับพี่น้อง ก็ถือว่า พอถืกน้ำแล้วก็หนักนะครับ ตอนพอถืกน้ำดังเพราะมันรถไฟเลยพี่น้องเอ้ย สนใจติดต่อลุงชวนได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงชวนที่ประสานงานให้ครับผม ปั๊มโซลาร์เซลล์นี่เพื่อต้นโกโก้นะครับ เพื่อต้นโกโก้ที่เขาเห็นนี่ เพราะว่าจีบำรุงเอาแล้วก็จีได้ ปีหน้าจีได้เอาแปรรูปที่สวนนี่ ขายที่สวนนี่เลยนะครับ พี่น้องท่านใดมาก็จะได้กินโกโก้จากสวนนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ การเฮ็ดเกษตรเฮ็ดสวนนะครับ น้ำคือหัวใจหลักนะครับ คือหัวใจหลักในการเฮ็ดเกษตร ลุงชวนเฮ็ดสวนผสมผสานยั่งยืนนะครับ นี่ทั้งนี้เป็นป่าไผ่นะครับ ปูนพี่น้องเห็นไหมครับ สระป่าไผ่แล้วก็ปลูกบักพร้าวปลูกหยังไว้ อันนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ บักพร้าวไผ่ปีที่ 4 แต่ว่าลุงชวนมาเฮ็ดอยู่นี่ 5 ปีแล้วนะครับ 5 ปีก็ได้สภาพแวดล้อมแบบนี้เลยนะครับ มีฮ่มไม้ฮ่มไหลเต็มไปหมดแล้วนะครับ ครับ จั่งใดก็ลุงชวนก็ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องเอฟซีที่ติดตามแล้วก็แนะนำเบิ่งชีวิตลุงชวนนะครับ ลุงชวนเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็บางคนก็เอาไปใช้ได้เกิดผลประโยชน์ บางคนก็เบิ่งพอได้เป็นความรู้ ก็ต้องขอบคุณทุกแนวทางเลยนะครับ เพราะว่าลุงชวนเฮ็ดอิหยังไปก็คิดว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเฮ็ดเกษตร บ่ว่าจะเป็นเกษตรยั่งยืน เกษตรผสมผสาน เกษตรเชิงเดี่ยวได้เบิดนะครับ ทางพู้นป่าอ้อยยักษ์เขียว ลุงชวนก็ต้องใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ ไปหดน้ำในขณะที่เบิดฝนแล้ว เพื่อเลี้ยงเขาไว้บ่ให้เขาเหี่ยวนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าอ้อยนี่ ถ้าเขาตัดเหี่ยวๆ นี่ น้ำหนักมันก็ลดได้ครับ บ่แม่นว่าเขาจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ จากไปกับทิวไพรนะครับ งามๆ นะครับ ของสวนร่มเย็นนะครับ เย็นสวยสวยสวย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ